ว้าย ทำอะไรทำอะไรของฉันเนี่ย ว้ายย่อเป็นกำลังออกเลยทำมาหัก
อุ้ยมันกำลังออกดอกเลยคุณแม่
เฮ้ยอารมณ์เสียหักออกที่แม่ หักออกหักออกมันจะได้ไอ้นั่น
กำลังงามเลยเนาะ ดอกเต็มเลยอ่ะ
อืมดูดิ มาทำของฉันหักมันกำลังงามแต่เนี่ยเขาทำหักอันนี้หักไปเลยเนี่ยแม่มันบัง First Bake Love เห็นไหมมันบังแม่หักเลย หักหักหักเลยมันบังอะไรที่มันบังเด็ดออกให้หมดอะไรที่ไม่ดีเด็ดออกให้หมด ยังไม่รู้สำนึกอีก เออ First Back Love อ่ะเขาทำ
เขาทำเมนูใหม่
เมนูใหม่ขึ้นมาชื่ออะไรนะ
เป็นทีรามิสุค่ะ
อ๋อเหรอน่าทานนะวันนี้อยู่ที่
แฟชั่นอัน
แฟชั่นนะคะเมื่อวานขายดีหมดเลยวันนี้ต้องเพิ่มเมนูเพราะฉะนั้นเราไปกันดีกว่าเราไปที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นไหนคะ
ชั้นสามค่ะ
ชั้นสามไป
เย้
เย้
เร็วเร็วไปด้วยกันไปด้วยกัน
เจอกันที่แฟชั่นนะคะ ชั้นสามค่ะ
เดินไปสามนะ
เดินไป